สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีวัด ตัวรีเลย์นะครับซึ่งตัวรีเลย์จะมี2ส่วนนะครับจะมีส่วนของตัวคอยขดลวดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว หน้าสัมผัสนะครับหรือว่า contact นะครับตัวรีเลย์จะมีทั้งแบบใช้ไฟ DC แล้วก็ไฟ AC นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างสองขั้วนี้ครับจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นขดลวดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นขดลวดนะครับขดลวดนะครับตรงนี้มาถึงตรงนี้เป็นขดลวดนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น คอมนะครับขั้วคอมนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นขั้ว NC แล้วก็ NO นะครับเดี๋ยวในส่วนของตัว NC NO เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งส่วนตัวนี้ผมอธิบายคร่าวๆนะครับ NO คือ normal open นะครับ NC คือ normal close นะครับตัวคอมก็คือเป็นตัวกาวนั่นเองพูดง่ายๆเนาะ เดี๋ยววิธีวัดนะครับคือเราจะวัดในส่วนของตัวเจ้า NC แล้วก็คอมตัวนี้นะครับในวงจร NC กับตัวคอมเนี่ยคือจะถึงกันนะครับส่วน NO แล้วก็คอมจะไม่ถึงกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคอยก็จะถึงกันวิธีวัดก็คือว่าเราจะวัด NC แล้วก็คอมเนี่ยเข็มต้องขึ้นนะครับแล้วก็คอย ถึงกันเข็มก็ต้องขึ้นนะครับแล้วก็ NO มาคอมตัวนี้จะเป็นหน้าสัมผัส จะไม่ถึงกันเข็มต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นแสดงว่าช็อตนะครับหากไม่เป็นตามนี้ก็แสดงว่ารีเลย์นี่อาจจะช็อตหรือขาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีวัดกันเลยนะครับ โดยเราตั้งย่านมิเตอร์ไปที่ R คูณ1หรือคูณ10นะครับก็วัดตัวขดลวดนะครับ เราจะวัดที่ขดลวดก่อนนะครับ เข็มต้องขึ้นนะครับ นะครับ จากนั้นก็วัดที่ตัว NC แล้วก็คอมนะครับ เข็มจะขึ้นนะครับถ้าเป็น NO แล้วก็คอมเข็มจะไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสวิตช์นะครับ ถ้าวงจรหรือโปรแกรมสั่งให้รีเลย์ทำงาน NO และคอมเข็มถึงจะขึ้นนะครับก็คือเป็นเปรียบเสมือนสวิตช์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นขดลวดนะครับเข็มจะขึ้น1ครั้งนะครับ แล้วก็ NO แล้วก็ C เข็มก็จะขึ้นนะครับ NO แล้วคอมเข็มจะไม่ขึ้นนะครับ ก็หากใครวัดแล้วไม่ได้ค่าตามนี้แสดงว่าตัวรีเลย์เนี่ย อาจจะช็อตหรือว่าก็ขาดนะครับ ควรซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ